สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ผู้ชมผู้ติดตามทุกๆท่านนะคะ กลับมาพบกับนัทอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะ มีรถสวยๆเข้าใหม่อีกหนึ่งคันมานำเสนอให้ได้ชมกันนะคะ สีนี้เป็นอีกหนึ่งสีที่หายากด้วยนะ กับรถ ALTIS หนึ่งจุดหก จี ปี สองพันสิบแปด นะคะ เป็นรถสีเทาดำสีเดิมแท้จากโรงงานนะคะ เพิ่งเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆเลยนะ ยังไม่ได้ปรับสภาพใดๆนะคะ นัดรีบมารีวิวให้ได้ชมกันก่อนเลย ใครที่มองหารถไว้ใช้งานอยู่นะคะ แนะนำเป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลย เครดิตดีเริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ คันนี้ผ่อนเริ่มต้นเพียง เจ็ดพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะ เป็นรถปลดระวางประวัติศูนย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ใครที่สนใจห้ามพลาดเลย ติดต่อกันเข้ามาได้นะคะ เบอร์โทรนัด ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะ เบอร์นี้โทรเข้ามา แอดไลน์มาได้เลยนะคะ ยินดีให้บริการช่วยทุกคันดันทุกเคสไปเลยนะสำหรับคันนี้นะคะ สภาพสวยๆเลยนะคะ ลูกค้าเพิ่งเข้ามาใหม่นะ ยังไม่ได้ปรับสภาพนะคะ อาจจะมีร่องรอยสะเก็ดหิน รอยเฉี่ยวชนบ้างเล็กๆน้อยๆนะคะ แต่การันตีโครงสร้างให้เลย ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีหรือว่าเปลี่ยนเครื่องอย่างแน่นอนนะ เช็คประวัติจากศูนย์โตโยต้าได้นะคะ ข้อมูลออนไลน์ทั่วประเทศอยู่แล้ว ได้เป็นรถโฉมไม่ได้เชนนะคะ ป้ายทะเบียนนี้เลย เจ็ดกไก่รอเรือ สี่หนึ่งเจ็ดศูนย์ กรุงเทพมหานคร โลโก้ด้านหน้าเป็นแบบโครเมียมมาพร้อมกับกระจังหน้าโครเมียมสองเส้นนะคะ ฝากระโปรงหน้าสันเหลี่ยมคมมีให้เห็นเด่นชัดเลย ไม่มีรอยลักยิ้มนะคะ อาจจะมีร่องรอยสะเก็ดหินบ้างเล็กๆน้อยๆ ตรงนี้เดี๋ยวเราเก็บงานปรับสภาพให้ใหม่ รับรองว่าสวยงามแน่นอนเนาะ เน้นให้ดูโครงสร้างเป็นหลักนะคะ ลูกค้าไม่ชนหนักไม่พลิกคว่ำไม่จมน้ำแน่นอน ในส่วนของไฟหน้าของรถคันนี้นะคะ ได้เป็นไฟหน้าแบบ multi reflector นะคะ โคมใสๆขาวๆสวยๆ ไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะคะ ลูกค้าไฟหน้าเดิมแท้จากโรงงานเลยนะ การันตีโครงสร้างให้ทั้งคันเลยนะคะ ในส่วนของล้อรถคันนี้นะคะ ลูกค้าเป็นล้อแม็กอัลลอยปัดเงาสองสีน็อตห้ารูโลโก้ตรงกลางนะคะยางนะคะ ได้เป็นยางยี่ห้อกู๊ดเยียร์ขอบ สิบหก นิ้วนะคะ ได้เป็นยางปี สองพันยี่สิบสอง เลยนะ ยางปีใหม่ใช้งานได้อีกยาวๆเลยนะคะ ส่วนช่วงล่างของรถคันนี้นะ สภาพเดิม ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มของเบ้าโช้คนะคะ มาร์กแต้มสีจากโรงงานมีให้เห็นเด่นชัด หัวน็อตด้านในไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนเลยนะคะ โป่งซุ้มล้อสันเหลี่ยมคมมีให้เห็นเด่นชัดเลยนะคะ สภาพสวยๆเลยนะคะ ลูกค้าเครดิตดีเริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ได้เลยนะ สีเทาดำนะคะ มีเข้ามาแค่ไม่กี่คันเท่านั้นนะคะ ใครที่สนใจ รีบติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะ รับรองว่าไม่ผิดหวังนะคะ ในส่วนของกระจกมองข้างนะคะ ลูกค้าเป็นแบบปรับพับไฟฟ้าเรียบร้อยนะคะ ไฟเลี้ยวจะติดอยู่ตรงกระจกมองข้างนะคะ รถกระจกเดิมนะคะ ลูกค้ากระจกเดิมรอบคันเลยนะ โลโก้โตโยต้ามีติดอยู่นะคะ ส่วนมือจับประตูทั้งสี่ด้านนะ เป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ ผ่ากลางด้วยเส้นโครเมียม เป็นเอกลักษณ์เด่นๆของตัวอัลติสเขาเลยนะคะ ในส่วนของกุญแจรุ่นนี้นะคะ เป็นระบบ Smart Entry เรียบร้อยแล้วนะคะ สามารถล็อกรถหรือว่าปลดล็อกรถได้จากมือจับประตูเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดภายในของรถคันนี้กันนะ ภายในนะคะ ตกแต่งเป็นโทนสีดำตัดด้วยสีเบจนะคะ ลูกค้าได้เป็นปุ่ม Engine Start เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นกุญแจ Keyless Start มือนะ แอร์กลมๆหมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศากระจกมองข้าง ปรับพับไฟฟ้านะคะ ในส่วนของพวงมาลัยรถคันนี้นะคะ ลูกค้าได้เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะ เพิ่มเสียงลดเสียง เปลี่ยนโหมดเพลงได้จากพวงมาลัยเลยนะคะ รุ่นนี้มีแอร์แบ็กให้ เจ็ด ใบเลยนะ มีแอร์แบ็กให้ เจ็ด ใบนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเลขไมล์กันต่อนะคะ ลูกค้าเหยียบเบรกกดปุ่มสตาร์ทได้เลยนะคะ ไมล์รถคันนี้นะอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นหนึ่งพันสิบหก กิโลเมตรนะคะ ลูกค้าไมล์แท้ไมล์เดิมเช็คประวัติได้นะคะ ไม่มีการกลับไมล์กอไมล์อย่างแน่นอนนะ ใบนัดหมายเช็คระยะจากศูนย์โตโยต้านะคะ มีอยู่นะนี่ รอบถัดไปนะคะแสนห้าหมื่นสามพันโลนะ เท่ากับว่าคันนี้นะคะ ลูกค้าประวัติศูนย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ ประวัติศูนย์ทุกรอบนะ เช็คประวัติจากศูนย์โตโยต้าได้นะคะสำหรับเครื่องเล่นเสียงคันนี้นะคะ เป็นแบบวิทยุ เอฟ เอ็ม ซี ดี ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ เสียบได้นะคะ แอร์เป็นแอร์อนาล็อกหมุนมือปรับได้ สี่ ระดับนะคะ มาพร้อมกับระบบกันลื่นไถลมีมาให้เรียบร้อยแล้วนะ ตัวเกียร์นะคะคันนี้เป็นเกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดนะคะ เป็นเกียร์ ซี วี ที เจ็ด สปีดนะคะ มีที่วางแก้วน้ำขวดน้ำด้านข้างให้ด้วยนะคะ ภายในนะคะ ลูกค้าสวยๆเลยนะ เป็นโทนสีดำตัดด้วยสีเบจนะคะ ฝ้าเพดานไม่มีคราบสกปรกเลอะเทอะไม่มีร่องรอยอักขระยันต์นะคะ ส่วนตัวเบาะนะคะ เป็นเบาะหนังสีเบจนะคะ ลูกค้าอาจจะมีร่องรอยช้ำบ้างนะคะ ลูกค้าเพราะว่ารถเพิ่งเข้ามาใหม่เนาะยังไม่ได้ปรับสภาพนะคะ นัดมารีวิวให้ได้ชมกันก่อนเนาะเน้นให้ดูโครงสร้างเป็นหลักนะคะ ลูกค้าไม่มีรอยบุบรอยยุบรอยชนเลยนะคะ รอบคันเนี่ยมีแค่รอยเฉี่ยวชนเล็กๆน้อยๆร่องรอยสะเก็ดหินนะคะ การันตีโครงสร้างให้เลยนะ ในส่วนของหัวน็อตซอกประตูนะคะ สภาพเดิมๆสีเดียวกับตัวรถไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนเลยนะคะ สันเหลี่ยมคมด้านข้างตัวรถเนี่ยมีให้เห็นเด่นชัดเลยนะคะ สันเหลี่ยมคม ไม่มีรอยรักยิ้มเลยนะ สภาพสวยนะคะ เป็นสีเทาดำ สีเดิมแท้จากโรงงานนะคะ การันตีโครงสร้างให้เลยนะ ในส่วนของห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ ลูกค้าบอดี้กว้างๆนั่งกันสบายๆเลย มีกระเป๋าจิงโจ้ด้านหลังให้หนึ่งฝั่งไว้เก็บสัมภาระได้ มีที่เสียบชาร์จไฟด้านหลังให้สองรูเลยนะคะ เบาะด้านหลังนะคะ ไม่มีรอยช้ำเลยสภาพบอดี้กว้างๆกันเลยนะคะสำหรับตัวอัลติสโครงสร้างของรถนะคะ ลูกค้าดึงในส่วนของขอบยางประตูมาดูได้เลยนะ บางท่านนะคะจะเรียกว่ากระดูกงูอ่ะนี่เลย สภาพเดิมๆนะคะเม็ดอาร์ตมีให้เห็นเด่นชัดเลยนะคะ ไม่มีรอยโป๊สีแต้มสี ไม่มีรอยบุบรอยยุบรอยชนนะโครงสร้างเดิมๆนะคะ เช็คประวัติศูนย์โตโยต้าได้นะคะ ลูกค้าข้อมูลเขาออนไลน์ทั่วประเทศอยู่แล้วนะ ถ้าลูกค้าตรวจสอบเจอนะคะ ว่ารถของเราเนี่ยเคยชนหนักเคยพลิกคว่ำเคยจมน้ำกับสีหรือว่าเปลี่ยนเครื่องนะ เรารับซื้อคืนเต็มจำนวนเลยนะคะ ใครที่สนใจห้ามพลาดเลยนะ ณัฐขอแนะนำเป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะคะ กับตัวอัลติส หนึ่งจุดหก จี ปี สองพันสิบแปด นะคะ คันนี้ค่าตัวอยู่เพียง สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะ ผ่อนเริ่มต้นที่ เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะคะ ลูกค้าเงินเดือน หมื่นห้าหมื่นหกพัน เนี่ยสามารถออกคนเดียวได้สบายๆเลยนะ แนะนำเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะสำหรับไฟท้ายของรถคันนี้นะคะ ดีไซน์มาให้โฉบเฉี่ยวสวยงาม เป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะคะ มีไฟทับทิมติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้ว มีร่องมีรอยเล็กๆน้อยๆนะคะ ลูกค้าเดี๋ยวร้านเก็บงานปรับสภาพให้ใหม่นะ เดี๋ยวพาเดินดูรอบคันเนี่ยไม่มีรอยบุบหรือว่ารอยชนหนักเลยนะคะ สภาพสวยๆการันตีโครงสร้างให้เลยนะ ใครสนใจนะคะจำป้ายทะเบียนนี้ได้เลยนะคะ เจ็ดกไก่รอเรือ สี่หนึ่งเจ็ดศูนย์ กรุงเทพมหานครนะคะ เป็นรถสีเทาดำนะ นานๆจะเข้ามาทีนะคะ แล้วก็สีนี้นะคะ มาไวไปไวด้วยนะ ใครสนใจรีบติดต่อกันเข้ามาได้นะคะ ในส่วนของห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ ขออภัย ห้องเก็บสัมภาระด้านหลังบอดี้กว้างๆนะคะ บรรจุสัมภาระได้เยอะพอสมควรเลยนะคะ ไฟท้ายนะคะ ลูกค้าเดิมแท้จากโรงงาน ยี่ห้อไทโคอิโตะนะคะ ไม่มีรอยแตกรอยร้าว พวกตะเข็บรอยเย็บนะคะ เดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ เม็ดอาร์ตนะคะ มีให้เห็นเด่นชัดนะคะ เม็ดอาร์ตตรงฝากระโปรงท้ายนะคะ มีให้เห็นชัดเจนเลย หัวน็อตไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนเลยนะ สีเดิมๆสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ ให้ดูทั้งสองฝั่งนะนี่ไม่มีรอยไขเลย ขอบยางจิกลงไปเห็นรอยเล็บชัดเจนเลยนะคะ ลูกค้าเรื่องโครงสร้างเนี่ยไม่ต้องกังวลนะ คัดเกรด เอ ทุกคันนะคะ กระจกท้ายนะคะ เดิมแท้จากโรงงานนะ ตะเข็บรอยเย็บนะคะ เม็ดอาร์ตมีให้เห็นเด่นชัดเลยนะคะ ไฟท้ายเดิมแท้จากโรงงาน ยี่ห้อไทโคอิโตะนะคะ โลโก้ชัดเจนเลยนะ ในส่วนของคานด้านหลังนะคะ ลูกค้า คานหลังเม็ดอาร์ตมีให้เห็นเด่นชัดเช่นกันนะคะ ตัวคานไม่มีรอยบุบรอยยุบรอยชนนะคะ รอยเชื่อมรอยต่อไม่มีเลยนะ ด้านบนนะคะ หัวน็อตไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนเลยนะ สภาพเดิมๆสวยๆนะคะ ส่วนบอดี้ด้านล่างนะคะ ลูกค้าล้ออะไหล่อุปกรณ์แม่แรงครบเลยนะคะ ซีลนะคะ เดิมจากโรงงานสีขาวๆไข่ไก่นะคะ เม็ดอาร์ตมีให้เห็นเด่นชัดนะ ไม่มีรอยบุบรอยยุบรอยชนเลยนะคะ รอยเชื่อมรอยต่อไม่มีนะ โครงสร้างเดิมๆนะคะ การันตีให้เลยนะลูกค้าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับสีหรือว่าเปลี่ยนเครื่องอย่างแน่นอนนะคะ โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคันนะ ใครที่สนใจนะคะ แนะนำเป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะคะ ออกได้ทุกอาชีพนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์อยู่ต่างจังหวัดนะคะ เรามีไฟแนนซ์นะไปเซ็นให้ถึงที่เลยนะคะ เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ คันนี้นะยอดจัดไฟแนนซ์เนี่ยจัดได้ประมาณ ห้าแสน บาทเลยนะ แต่เราตั้งขายอยู่เพียง สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้า ราคากลางเนี่ยล้นๆเลยนะ เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ได้นะคะ ในส่วนของแผ่นเพจของรถนะคะ มีติดอยู่ให้เห็นชัดเจน เลขเครื่องเลขถังตรงแน่นอน รถปี สองพันสิบแปด ตรงปีนะคะ เช็คประวัติศูนย์โตโยต้าได้นะ หัวน็อตซอกประตูนะคะ ไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนเลยนะ สภาพสวยๆเลยนะคะ ใครที่สนใจนะคะ ห้ามพลาดเลยลูกค้าขาสีเดิมแท้จากโรงงานนะ ภาษีต่อให้เรียบร้อยแล้วนะคะ หมดอีกทีปี หกเจ็ด นะคะ กระจกหน้าเดิมแท้จากโรงงานนะ คันนี้สภาพสวยโครงสร้างเดิมบอดี้เดิมนะคะ เพิ่งเข้ามาใหม่เลยนะ ยังไม่ได้ปรับสภาพใดๆนะคะ รีบมารีวิวให้ลูกค้าได้ชมกันก่อนเลยนะ เผื่อใครที่กำลังมองหารถไว้ใช้งานนะคะ ช่วงนี้ใกล้เทศกาลปีใหม่แล้วด้วยนะคะ ใครอยากได้รถไปใช้งาน ไว้ขับเที่ยวต่างจังหวัดหรือว่าขับกลับบ้านช่วงปีใหม่นะคะ ก็ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ ช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะ เดี๋ยวนัดพาไปชมกันต่อเลยนะคะ ในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องยนต์ของรถคันนี้กันต่อเลยค่ะ สำหรับเครื่องยนต์นะคะ ลูกค้าเป็นเครื่องยนต์ Duo วี วี ที ไอ นะคะ เชื้อเพลิงเบนซิน ขนาด สี่ สูบนะคะ หนึ่งพันหกร้อย ซีซี หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แรงม้านะ รองรับน้ำมันเบนซิน เก้าหนึ่งเก้าห้า อี ยี่สิบ อี แปดห้า เติมได้นะคะ ภายในห้องเครื่องยนต์นะคะ สภาพเดิมๆไม่มีน้ำมันหยดไหลเยิ้มนะคะ ลูกค้าสภาพสวยๆแห้งๆนะ ซีลนะคะ เดิมๆจากโรงงานเม็ดอาร์ตเบ้าโช้คมีให้เห็นเด่นชัดนะคะ มาร์กแต้มสีมีให้เห็นชัดเจนเลยนะ สภาพเดิมๆสวยๆนะคะ พวกสติกเกอร์คำเตือนนะคะ มีติดอยู่ครบเลย ลูกค้าเช็คประวัติจากศูนย์โตโยต้าได้นะคะ ข้อมูลเขาออนไลน์ทั่วประเทศอยู่แล้วนะ เรื่องของการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับสีหรือว่าเปลี่ยนเครื่องนะคะ ไม่มีแน่นอนการันตีให้เลยนะคะ โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคันนะ เม็ดอาร์ตตรงเบ้าโช้คอีกหนึ่งฝั่งมีให้เห็นเด่นชัดนะคะ หัวน็อตแก้มไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนเลย หรือว่าหัวน็อตแก้มด้านในนะคะ เดิมๆสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ ไฟหน้าเดิมแท้จากโรงงานนะ ยี่ห้อไทโคอิโตะโลโก้ชัดเจนนะคะ คานนะคะด้านข้างนะคะเดิมๆไม่มีคดไม่มีงอเม็ดอาร์ตมีให้เห็นเด่นชัดนะคะคานหน้าหม้อน้ำนะคะตรงๆเลยเม็ดอาร์ตมีให้เห็นเด่นชัดเช่นกันนะคะไม่มีรอยบุบรอยยุบรอยชนรอยเชื่อมรอยต่อไม่มีนะสภาพเดิมๆสวยๆเลยนะคะไฟหน้าเดิมแท้ทั้งสองฝั่งนะคะโลโก้มีติดอยู่ชัดเจนนะส่วนคานหน้ารถด้านในนะคะลูกค้าส่องไปดูด้านใน part อะไรนะคะมีให้เห็นชัดเจนเลยไม่มีรอยบุบรอยยุบรอยชนนะคะลูกค้ารอยเชื่อมรอยต่อไม่มีนะการันตีให้เลยนะคะโครงสร้างเดิม body เดิมทั้งคันนะฝากระโปรงเดิมแท้นะคะลูกค้าตาปั๊มโตโยต้ามีติดอยู่นะคะนี่ฝุ่นอาจจะเกาะนิดนึงเนาะเพราะว่ารถมันเพิ่งเข้ามาใหม่ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะฉงวนกันความร้อนครบนะคะสติกเกอร์มอกมีติดอยู่ครบเลยนะสภาพเดิมๆสวยๆเลยนะคะลูกค้าคันนี้รับรองว่าใครได้ไปไม่ผิดหวังนะคะสภาพสวยๆเลยนะเริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ได้เลยนะคะแนะนำเป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลยกับตัว ALTIS หนึ่งจุดหก จี ปี สองพันสิบแปด นะคะรถปลดระวางประวัติศูนย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะสีเดิมแท้โรงงานนะคะเป็นรถสีเทาดำค่าตัวอยู่เพียง สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะเครดิตดีจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะคะผ่อนเริ่มต้นเพียง เจ็ดพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะออกได้ทุกอาชีพต่างจังหวัดออกได้มีไฟแนนซ์ไปเซ็นให้ถึงที่เลยนะคะสำหรับลูกค้าเครดิตดีเนี่ยดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นเพียง สองจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะสนใจห้ามพลาดรีบติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะย้ำเบอร์โทรติดต่อของณัฐนะคะ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะโทรเข้ามา add ไลน์มาได้เลยนะยินดีให้บริการช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะสำหรับวันนี้ก่อนจากกันไปนะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดในการอัปเดตคลิปรถให้ได้ชมกันในทุกๆวันเลยวันนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อนไว้เจอกันใหม่อีกทีในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ